เคาะเรียบร้อยค่ะ ค่าแรงขั้นต่ำผู้ใช้แรงงานไทยอยู่ที่สูงสุด สี่ร้อย บาทต่อวัน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลชุดล่าสุดนะคะ แต่ สี่ร้อย บาทเนี่ยไม่ได้ได้ทุกจังหวัดนะ เพราะว่ารอบนี้มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมา จังหวัดไหนได้บ้าง เดี๋ยวมาชมคลิปนี้ค่ะ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บอร์ดค่าจ้างชุดล่าสุดเนี่ย เคาะค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะ สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาท และต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะ การเคาะค่าแรงในรอบนี้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เป็นของขวัญให้กับผู้ใช้แรงงานไทยค่ะ รอบนี้มีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ เพิ่มขึ้นมาประมาณอยู่ที่ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาท เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น สิบเจ็ด อัตราด้วยกัน อัตราแรกนะคะ มาดูข้อมูลกันเลย แน่นอนว่าเป็นการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำที่เรทวันละ สี่ร้อย บาท ใน สี่ จังหวัดและ หนึ่ง อำเภอ ได้แก่ภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี อันดับที่สองค่ะ อัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สามร้อยแปดสิบ บาท จะอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มี สอง อำเภอเท่านั้น ถัดมาค่ะ ค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาครส่วนจังหวัดและอำเภอที่นุ้งนิ้งไม่ได้พูดถึงนะคะ มีการปรับขึ้นเช่นกันอยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถดูข้อมูลได้ตามรูปที่เราขึ้นให้ดูเลยนะ ตอนนี้เนี่ยจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำแบบต่ำที่สุดเลยอยู่ที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ นราธิวาส ปัตตานี และยะลาอยู่ที่วันละ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทซึ่งตอนนี้นะคะ เห็นที่ท้ายตารางจะเห็นว่าค่าแรงเฉลี่ยของคนไทยรวม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ อ่ะ มีข้อมูลนะคะ บอกให้ไว้เป็นความรู้แล้วกันว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าใครเป็นคนเคาะค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหม เขาก็จะมีบุคคลที่เรียกว่าประธานคณะกรรมการค่าจ้าง หรือเรียกสั้นๆว่าบอร์ดค่าจ้างเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็จะนำไปประชุมกันกับกรมการไตรภาคีนะคะ ซึ่งไตรภาคีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ ห้า คนมาจากฝ่ายรัฐบาล ห้า คนเป็นนายจ้าง และอีก ห้า คนเป็นลูกจ้างนะคะ จำนวน สิบห้า คนมานั่งประชุมกัน รอบนี้ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง เคาะค่าแรงขั้นต่ำต่อวันออกมาเป็นเรทตามที่แจ้งเลย ทราบเรทข้อมูลค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดไปแล้วนะคะ ใครที่อยู่จังหวัดไหนก็ทบทวนสิทธิ์ของตัวเองด้วย แล้วก็ทบทวนกับนายจ้างด้วยนะว่าเราจะต้องได้เท่าไหร่ต่อวัน อ่ะทีนี้นะคะ อยากรู้ว่าลูกเพจ iMoD ของเราหรือว่าผู้ติดตามช่อง iMoD Official ของเราเนี่ยอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง และคิดว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่านี้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตหรือเปล่า ก็อันนี้อยากรู้จริงๆนะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุกนิกไปอ่าน แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง iMoD Official ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ